สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้เป็นตอนที่ ยี่สิบหก ของซีรีส์เติบโตในความรักด้วยการเฝ้าเดี่ยวจากพระคัมภีร์ หนึ่ง โครินธ์ วันนี้เราก็มาถึงบทสุดท้ายของ หนึ่ง โครินธ์แล้วนะครับ เป็นบทที่ ยี่สิบหก เราจะเฝ้าเดี่ยวด้วยกันในข้อ ห้า ถึง ยี่สิบสี่ แล้วก็จบพระคัมภีร์เล่มนี้นะครับ ในตอนสุดท้ายก็เปรียบเสมือนการลงท้ายจดหมายที่เต็มไปด้วยเรื่องราวส่วนตัวนะครับ ของท่านเปาโล แผนการเดินทาง คำทักทาย แล้วก็คำกำชับสุดท้าย แต่ถึงแม้จะดูเหมือนเป็นเรื่องทั่วๆไป แต่ว่าในทุกๆถ้อยคำของท่านเปาโลก็ยังเปี่ยมไปด้วยหัวใจของมิชชันนารีและศิษยาภิบาลนะครับ ซึ่งก็แฝงด้วยหลักการที่สำคัญสำคัญหลายประเด็นเลย ในภาพรวมของท่อนนี้ หลังจากท่านเปาโลจัดการกับปัญหาหลักๆทั้งหมดแล้ว ท่านเปาโลก็เปลี่ยนมาเข้าสู่เรื่องส่วนตัวมากขึ้นโดย พูดถึงแผนการเดินทางของท่าน แล้วก็ฝากฝังผู้รับใช้คนอื่นๆ พร้อมทั้งให้คำหนุนใจสรุปและส่งความคิดถึงจากพี่น้องคนอื่นๆ มาถึงชาวโครินธ์ ทั้งหมดนี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงหัวใจและความสัมพันธ์ที่ท่านมีต่อคริสตจักรที่โครินธ์นะครับ ในท่อนแรกข้อ ห้าถึงหก ก็เป็นแผนการเดินทาง และเป็นหัวใจของผู้รับใช้ ท่านเปาโลแจ้งแผนการของท่านว่าท่านจะเดินทางผ่านแคว้นมาซิโดเนียก่อน แล้วจึงจะมาเยี่ยมคริสตจักรโครินธ์ และก็หวังว่าจะได้พักอยู่ด้วยตลอดฤดูหนาว แต่ว่าในขณะที่เขียนจดหมายนี้ ท่านก็ยังอยู่ที่เมืองเอเฟซัส จนถึงเทศกาลเพนเทคอสต์นะครับ ทำไมท่านเปาโลยังจะต้องอยู่ที่เมืองเอเฟซัส เหตุผลสำคัญที่ยังอยู่ที่นั่นก็เพราะท่านเปาโลกล่าวว่าที่เอเฟซัสนี้ก็มีประตูเปิดกว้างให้ข้าพเจ้าทำงานอย่างเกิดผล แม้จะมีคนต่อต้านข้าพเจ้ามากมาย เห็นไหมครับพี่น้อง คือประโยคนี้ก็เผยให้เห็นหัวใจของท่านเปาโลชัดเจน ท่านไม่ได้เลือกที่จะเดินทางไปอยู่ในที่สะดวกสบาย แต่เลือกที่จะอยู่ในที่ที่เป็นยังไงครับ ท่านก็เลือกที่จะเกิดอยู่ในที่ที่เกิดผลที่สุดนะครับ คือที่เอเฟซัสกำลังมีผู้เชื่อเกิดขึ้นมากมาย แม้ว่าการอยู่ในเมืองเอเฟซัสจะต้องเผชิญกับอุปสรรคปัญหามาก แต่บทเรียนสำคัญก็คือว่ามันก็ถือว่าเป็นโอกาสในการรับใช้ที่ยิ่งใหญ่ คือการประกาศข่าวประเสริฐนั้นก็มักจะมาพร้อมกับการต่อต้านที่รุนแรงเสมอนะครับ และการเกิดผล รวมถึงกฎเกิดผลมากด้วยในเมืองนี้ก็คือเครื่องหมายสำคัญที่แสดงว่าท่านเปาโลกำลังอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้า มันจึงไม่ใช่สัญญาณที่จะถอยหนีหลบไปหาที่สบายๆนะครับ ในท่อนที่สองข้อ สิบถึงสิบสอง ท่านเปาโลก็ได้ฝากฝังผู้ร่วมงานของท่าน และให้คำหนุนใจสุดท้ายที่คมคายมาก ฝากคนแรกก็คือฝากทิโมธีนะครับ อยู่ในข้อ สิบถึงสิบเอ็ด เขากล่าวว่าขอให้ชาวโครินธ์ต้อนรับทิโมธี แบบอย่าให้มีใครดูหมิ่นเขา เพราะเขากำลังทำงานขององค์พระผู้เป็นเจ้าเหมือนกับที่เปาโลกำลังทำ คือสอนให้ชาวโครินธ์ให้เกียรติผู้รับใช้ ไม่ใช่เอาแต่ดูอายุหรือบุคลิกของเขา แต่ให้เกียรติเพราะว่างานที่เขาทำ นั้นมันเพื่อพระเจ้า แม้ทิโมธีจะยังหนุ่ม ก็อย่าไปดูถูกเขา ฝากเรื่องของอปอลโลอีกก็อยู่ในข้อ สิบสอง นะครับ ท่านเปาโลบอกว่าท่านได้หนุนใจให้อปอลโลเดินทางมาเยี่ยมชาวโครินธ์บ้าง แต่ตัวอปอลโลเองก็ยังไม่สะดวกที่จะไปในตอนนี้ นี่ก็แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่ให้เกียรติและกันและกันในหมู่ผู้นำ ไม่ได้มีการบังคับบัญชา แต่เป็นการร่วมงานกันด้วยความสมัครใจนะครับ จากนั้นในท่อนที่สามข้อ สิบสามถึงสิบสี่ ก็เป็นคำห้าคำสั่งสุดท้าย ท่านเปาโลให้คำสั่งสั้นๆ ที่เป็นเหมือนบทสรุปภาคปฏิบัติของจดหมายทั้งฉบับนี้นะครับ ห้าคำสั่งนั้นก็คือ จงระมัดระวังอยู่เสมอ จงมั่นคงในความเชื่อ จงเป็นคนกล้าหาญ จงเข้มแข็ง และ จงทำทุกสิ่งด้วยความรัก พี่น้องที่รักคำสั่งสุดท้ายคือคำว่าจงทำทุกสิ่งด้วยความรัก ก็เป็นบทสรุปที่สมบูรณ์แบบที่สุด ของจดหมายฝากฉบับนี้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากบทที่ สิบสาม ที่พูดถึงความรักนะครับ จำได้ไหมครับ หนึ่งโครินธ์บทที่ สิบสาม คือไม่ว่าคุณจะมีความเชื่อที่มั่นคงกล้าหาญเข้มแข็งแค่ไหน แต่ถ้าปราศจากความรักทุกอย่างก็ไร้ความหมายนะครับ ในท่อนที่สี่เป็นคำทักทายส่งท้ายคือข้อ สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ ท่านเปาโลก็ได้ส่งคำทักทายจากคริสตจักรต่างๆ และจากเพื่อนร่วมงานของท่าน คืออาควิลาและปริสคา พร้อมกับคริสตจักรในบ้านของท่าน เห็นไหมครับตรงนี้มีคำว่าคริสตจักรในบ้านของท่าน แปลว่าอาควิลาและปริสคา เขาใช้บ้านของเขาเป็นโบสถ์นะครับ ในข้อ ยี่สิบเอ็ด เปาโลเน้นว่านี่เป็นคำทักทาย ซึ่งเขียนด้วยลายมือของข้าพเจ้าเอง นี่ก็เป็นการยืนยันว่าจดหมายฉบับนี้มาจากท่านเปาโลจริงๆ แสดงว่า ในหลายๆข้อตั้งแต่ต้นจนถึงตรงนี้ ท่านคงจะให้เลขาประจำตัวช่วยเขียนให้นะครับ แล้วเปาโลก็มาลงท้ายด้วยลายมือตัวเองเพื่อยืนยันว่าเป็นจดหมายที่ท่านเขียนเองทั้งหมด ในข้อ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ตรงนี้จะเห็นว่า แม้ท่านเปาโลจะดุด่าว่ากล่าวคริสเตียนที่เมืองโครินธ์มาทั้งฉบับ แต่เขาก็ยังปิดท้ายด้วยพระพรและความรักโดยพูดว่า ขอให้พระคุณขององค์พระเยซูคริสต์ดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด ความรักของข้าพเจ้าดำรงอยู่กับท่านทุกคนในพระเยซูคริสต์อาเมน พี่น้องที่รักนี่ก็สะท้อนว่าการตักเตือนที่รุนแรงทั้งหมดในจดหมายฉบับนี้ ไม่ได้มาจากความเกลียดชังนะครับแต่มาจากหัวใจของพ่อฝ่ายวิญญาณที่รักและปรารถนาดีต่อลูกๆฝ่ายวิญญาณของเขาอย่างแท้จริง ท่านเปาโลเริ่มต้นจดหมายด้วยพระคุณและก็จบลงด้วยพระคุณและความรักเช่นกัน ถึงตรงนี้ให้คนหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า มีเรม่าพิเศษอะไรที่พระองค์ต้องการจะบอกคนหรือไม่อย่างไรครับ สำหรับผมเรม่าที่ได้รับก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็สอนผมว่า พันธกิจที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยแผนงานหรือกิจกรรมต่างๆมากมาย แต่จะสำเร็จได้ด้วยความสัมพันธ์ที่ให้เกียรติต่อกันนะครับ รวมถึงการรับใช้อย่างสัตย์ซื่อและความรักที่บริสุทธิ์ของพระเจ้า ซึ่งจะเป็นรากฐานของการกระทำของทุกอย่าง พี่น้องที่รักครับหลักข้อเชื่อที่สูงส่งทั้งหมดที่เราได้เรียนรู้กันมา จะต้องแสดงผลออกมาในชีวิตจริง คือการต้อนรับพี่น้องการให้เกียรติผู้นำ การยืนหยัดในความเชื่อและการรักซึ่งกันและกันนะครับ เปาโลให้ความสำคัญกับผู้คนมากกว่าโปรเจกต์หรือเป้าหมายความสำเร็จ เช่นการเอ่ยถึงทิโมธีอปอลโลอาควิลา ปริสคา ดังนั้นพันธกิจของพระเจ้าจึงขับเคลื่อนไปข้างหน้าผ่านทางความสัมพันธ์ที่สวยงามเหล่านี้นะครับ ในท่ามกลางปัญหามากมายความแตกแยกความเข้าใจผิด สุดท้ายแล้วสิ่งที่ท่านเปาโลต้องการจะหนุนใจและเสริมสร้างคริสเตียนที่โครินธ์ รวมถึงพวกเราคริสเตียนในยุคนี้ด้วยก็คือประโยคสุดท้ายที่กล่าวว่าจงทำทุกสิ่งด้วยความรัก นี่เป็นบทสรุปที่งดงามแล้วก็ปิดท้ายซีรีส์เฝ้าเดี่ยวหนึ่งโครินธ์ ซึ่งเป็นซีรีส์ที่ชื่อเติบโตในความรักของพวกเราอย่างสมบูรณ์นะครับ ถึงตรงนี้ให้เรามาร่วมสนุกกัน ให้คนตอบคำถามแล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ คำถามแรกก็คือ เมื่อท่านเปาโลตัดสินใจที่จะอยู่ที่เมืองเอเฟซัสต่อไปอีกแม้ว่าจะเผชิญหน้ากับการถูกข่มเหงและอุปสรรคต่างๆมากมาย แต่ว่าที่นั่นท่านก็เกิดผลมาก คำถามก็คือเมื่อคุณเป็นคริสเตียนคุณต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญในชีวิตเช่นการย้ายถิ่นฐานการย้ายงานการย้ายบ้าน คุณให้น้ำหนักความสะดวกสบายส่วนตัวหรือให้น้ำหนักกับประตูโอกาสที่เปิดสำหรับการรับใช้พระเจ้ามากกว่ากันล่ะครับ คำถามข้อสองก็คือคุณมองว่า อุปสรรคเป็นสัญญาณให้ถอยหนีหรือว่าเป็นเครื่องเตือนยืนยันว่าคุณกำลังทำงานที่เกิดผลให้กับพระเจ้าอยู่ ข้อสาม คุณให้เกียรติผู้รับใช้ในคริสตจักรของคุณ โดยดูจากตำแหน่งหรือความสามารถที่น่าประทับใจ หรือว่าคุณให้เกียรติและยอมเชื่อฟัง คนแบบสเตฟานัส ซึ่งก็เป็นคริสเตียนธรรมดาธรรมดาที่ไม่ได้มีตำแหน่งอะไร แต่เขาสัตย์ซื่อในการปฏิบัติรับใช้พี่น้องอย่างเงียบๆ ข้อสี่ ในบรรดา คำสั่งห้าข้อของท่านเปาโลได้แก่ จงระวัง จงมั่นคง จงกล้าหาญ จงเข้มแข็ง และจงทำทุกสิ่งด้วยความรัก มีข้อไหนที่พระวิญญาณบริสุทธิ์สะกิดใจคุณเป็นพิเศษในสัปดาห์นี้ที่ผ่านมา และคุณจะนำความรักมาเป็นตัวกรองสุดท้ายในการกระทำพฤติกรรมทุกอย่างของคุณได้อย่างไร ข้อห้า คำถามสุดท้ายสำหรับพระคัมภีร์หนึ่งโครินธ์หนึ่งโครินธ์นี้ทั้งเล่ม คำถามก็คือหลังจากเราเดินทางผ่านจดหมายฝากหนึ่งโครินธ์มาทั้งหมดนี้แล้ว อะไรคือการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดที่พระเจ้าทรงเรียกให้คุณทำหรือรับการเปลี่ยนแปลงแก้ไข เพื่อชีวิตส่วนตัวของคุณและคริสตจักรของคุณจะได้สะท้อนถึงพระคุณความรักที่ท่านเปาโลกล่าวไว้ในตอนท้าย พี่น้องที่รักเมื่อคุณใคร่ครวญคำถามห้าข้อนี้แล้วก็อย่าลืมอธิษฐานขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดเผยสำแดงให้คุณรู้ตัวด้วยนะครับแล้วก็จดบันทึกลงสมุดเฝ้าเดี่ยวหรือนำมาแบ่งปันโดยพิมพ์ลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ เอาละครับถึงตรงนี้ก็จบซีรีส์เติบโตในความรัก ด้วยการเฝ้าเดี่ยวจากพระคัมภีร์หนึ่งโครินธ์อย่างสมบูรณ์แล้ว ผมจะขอเว้นวรรคสัก สองสาม วันเพื่อเตรียมเนื้อหา เนื้อหาใหม่ที่จะเฝ้าเดี่ยวแบ่งปันเรม่ากันต่อไปนะครับ ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นพระคัมภีร์เล่มใด แต่อย่างไรก็ตามอย่าพลาดกดกระดิ่งกดติดตาม อย่างต่อเนื่องเพื่อคุณจะได้รับอาหารฝ่ายวิญญาณไปด้วยกันทุกๆวันและก็จะได้เป็นท่อพระพรใหญ่ไปสู่ผู้คนมากมายได้ อาเมนไหมครับพี่น้องขอพระเจ้าอวยพรครับ